สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้กับรายการ เมียวเมียวทีวีนะคะ ก็หายค่อยแล้วเนาะ อ้อยขาบเลยเรา ก็คงไม่ได้แคสนานเหมือนกันนะ หลังจากคลิปนี้ไม่ได้แคสนานนะ วันนี้ก็จะมาแคสให้เต็มเปี่ยมเลย เฮ้ย จากบอกว่าจะไม่โกงโกงซะแล้วโกงโกงไปเถอะ ขอเสกแค่ของจำเป็นก็พอ แต่เรื่องบ้านนะสิ ทำบ้านใต้ดินก็ไม่ดีนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อย่าไปตกเลยกัน อันนี้เป็นบ้านหรือกัน บ้านจำลองนะ เราระดับอะไรอยู่เนี่ย ระดับเป็น เอ้ย อ๋อ ระดับ นี้ก็พอ โอ้ย พูดไม่ค่อยเสียงดังเลย เฮ้ย เตียง เตียง นี่ไง เฮ้ย โอเค อือฮึ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
และช่วงนี้ไปที่สเก็ตข่าวนะคะ วันนี้พบกับคุณสอนสวรรค์ค่ะ
ขอไปซ่อมข้างบน ไปซ่อมกันเลย อุ๊ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ พบกับสเก็ตข่าวนะคะ สเก็ตข่าวแรกวันนี้เราไปชมกิจกรรมเลิก บุหรี่ที่ไม่เหมือนใครค่ะ ไปกันที่ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ชมกิจกรรมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่แหมคุณผู้ชมคะสงสัยไหมคะว่ากิจกรรมเลิกบุหรี่อยู่ตรงไหนเห็นแต่มีพิธีสงฆ์คำตอบนี่แหละค่ะ วิธีการเลิกบุหรี่เพราะว่าอธิบายทางวิทยาศาสตร์พูดกันปากเปียกปากแฉะก็ยังไม่เลิกง่ายๆ เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ ใช้วิธีการเสกขยันกันเลย โอมจงเลิกบุหรี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นความเชื่อนะคะ แต่ถ้าเลิกเองได้ดีที่สุดค่ะ มาที่พิธีเปิดงานกันบ้างนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ท่านประธานรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกค่ะ คุณสุภวัฒน์สุขสวัสดิ์เปิดด้วยการเดาะลูกตะกร้อให้กับนักตะกร้อทีมชาติ
วันนี้
พลาดไม่เป็นไรค่ะท่านคะเทคสองค่ะ โอ้โหใช้ได้เลยนะคะเดาะต่อให้นักตะกร้อทีมชาติเดาะกันไปเรื่อยๆจนคนสุดท้ายจังหวะนี้ค่ะ
ใส่แค่ต้นละอันพอละ
ขึ้นฟาด
ใส่ปุ๋ย
อย่างสวยงามค่ะ
ไง แต่คิดว่าขี้โกงนะแค่ใส่ปุ๋ยต้นไม้
ดีนะคะที่ให้นักตะกร้อทีมชาติขึ้นฟาดเปิดงาน
โอ้ยเสียงเรียกไม่ดีเหมือนเดิม
ถ้าเป็นท่านประธานแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นฟาดไหวนะคะท่าน และมาที่สเก็ตข่าวต่อมานะคะไปชมการจดทะเบียน
ถ้าเกิดเสียงไม่ดีอะไรก็ต้องขอโทษนะคะโอ้ย
สมรส
ฟังไม่ออก
ไปกันที่งานหนุ่มสวยสาวหล่องานที่ผู้ชายขอสวยคุณผู้หญิงเลือกที่จะหล่อนะคะจัดที่ซีคอนบางแคค่ะ
เดี๋ยวทำไมก่อน โอเคแล้ว
งานนี้คุณผู้ชมคะต้องมองให้ดีๆนะคะว่าคนไหนหนุ่มคนไหนสาว โดยไฮไลท์ของงานนี่ก็คือการร่วมเป็นสักขีพยานให้คู่รักทางเลือกที่อยู่บนเวทีได้จดทะเบียนกันด้วยนะคะ โดยมีคุณเฉลิมพลโชตินุชิตค่ะ ผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญเป็นสักขีพยานในการจดทะเบียนหลายคนสงสัยนะคะว่าจะจดทะเบียนสมรสกันได้อย่างไร
อือฮึ
งานนี้ดูให้ละเอียดค่ะที่ใบทะเบียนสมรสด้านบนเขาเขียนว่าใบทะเบียน
เล่นเซิร์ฟดีกว่าอ่ะเดี๋ยวพอเข้าสู่เซิร์ฟเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน
ค่ะ หมายค่ะ แต่งานนี้ก็มีคู่รักที่เขาสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้จริงๆ คู่นี้เลยค่ะ คุณสุภรัตน์ชูกลิ่นขจรว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ และก็คุณฉัตรปกรณ์โชติเอี่ยมรองมิสทิฟฟานี่ว่าที่เจ้าสาวคนสวยค่ะ สรุปนะคะ เจ้าบ่าวที่หล่อๆเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง เจ้าสาวที่สวยๆเนี่ยเขาเป็นผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิงจดทะเบียนสมรสกันได้ค่ะ ไม่งงนะ และมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายค่ะ เราไปกันที่จังหวัดชัยภูมิกันเลยค่ะ ไปที่อำเภอชุมแพจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ่ะ ต่อเลย
ชาวบ้านตำบลหนองไผ่เขาจัดกีฬาสำคัญในตำบลก็เป็นกีฬาบ้านๆแล้วค่ะนี่ค่ะ แข่งพายท่อนกล้วย
ส่
ดูมันจะ
วน IP เซิร์ฟนะเกิดใครมีแล้วก็เล่นไปเนาะ
ง่ายๆแต่ว่าแต่ละคนนี่เอาจริงเอาจังกันมากๆนะคะสุดท้ายเดินคอแฮกๆเลยค่ะ
ใครไม่มีแต่ว่า
ส่วนมุมนี้ขโมยเจเวทีมวยนี่ใช้พื้นที่
ทำคลิปก่อนนะฟุแป๊บ
นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขนาด
เนี่ยทำคลิปอยู
เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเลย่นะปอนะ
กันเกี่ยงกัน
ทำคลิปอยู
เรื่องมันเยอะเหลือเกินนะเรากี่เครื่องเนี่ย
่ ทำคลิปอยู
ไม่คลิปเค่อร์ฟแล้ว
โอ้
ออกเลย ไปกินข้าวไปอาบน้ำกินข้าวเลยจะไปยัง
โอ้ยเจ็บ
ไปยัง จะโดนมากกว่านี้นะ
ทำคลิปอยู่ แป๊บปี้ทำคลิปอยู่
เร็ว ยัง ลุกเลย
เขาทำคลิปอยู่
ปอ
ทำคลิปอยู่จริงๆ
เนี่ยมันเจ้าเล่นอย่างเงี้ยปอจะไม่ต้องเล่นอีกเลยนะ ฮะไม่ให้จับอีกเลยนะ
ก็ได้
เครื่องนี้ก็เล่นเครื่องนั้นก็เล่นเครื่องโน้นก็เล่นเล่นกี่เครื่อง
ขอตัวลากันเพียงเท่านี้บาย
ลุก หมดเวลาแล้ว